สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย Channel มื้อนี้กำลังขี่ไปกรุงเทพจ้ะพี่น้อง อากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง นี่ครับบ้านบ้านเฮาครับพี่น้อง อืม รอท่ารถตู้ครับรถตู้ที่มารับครับ ประเทศกินสอดอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง รอกันครับพี่น้อง ของหลายครับ ของบ่หลายปานใดครับพี่น้อง นี่ผมก็รอครับพี่น้อง รอแล้วรออีกครับรอไปเจ้าพี่น้อง ดอกไม้ครับดอกไม้ นี่ครับ ชมวิวอากาศบ้านๆเรา เกิดกันมากันมากครับ นี่ครับบ้านบ้านเฮาครับพี่น้อง เรือนเฮา นี่นะครับ บ้านเฮาครับพี่น้องบ้านหนองกุงตำบลบ้านปางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง นี่ครับ ชมวิวอากาศทุ่งนา ชมวิวอากาศทุ่งนา เนี่ยครับค่ำๆมืดๆครับพี่น้อง เนี่ยก็อยู่มืดจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง รอครับรถมารับครับพี่น้อง อืม ฝนฟ้าอากาศเย็นสุดข้อดีที่สุดครับ นี่หนทางก็เฮ็ดดีครับพี่น้องอืมบ้านบ้านเฮาครับ อืมรออีกเยอะครับพี่น้อง ค่ำมืดครับพี่น้อง หน้าแล้งหน้าฝนครับพี่น้องฝนตกครับ อืม มื้อนี้ฝนก็ตกหมดมื้อครับ เช้ามาหั้นเนี่ยครับ เช้าบ่ายสามบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยครับ อืม ก็รอครับพี่น้อง รอไปรอมา นี่แหละครับพี่น้อง หน้าตาก็ดื้อ ดื้อได้ดื้ออีกดื้อได้ก็ดื้ออีก ถ่าแล้วถ่าอีกครับพี่น้อง นี่แหละครับ คลิปนี้ก็ มันก็บ่ได้แล้วอิหยังหรอกครับพี่น้อง ถ่าแล้วก่อนครับพี่น้อง เอาแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ แค่นี้แหละครับ ขอขอบคุณครับ